ทาง เขาบอกให้ทำอย่างไรก็ทำอย่างนั้นนะคะ อันนี้เป็นร้านเก่าๆร้านไม้ๆนะคะ ก็ข้าวมันไก่เก็บร้านแล้วค่ะคุณพิมพ์ ก็เลยออกมาพูดออกมาคุย ออกมาเปิดการมองเห็นให้ตัวเองค่ะคุณรุ่ง สวัสดีค่ะคุณพิมพ์ ยินดีค่ะ ยินดีค่ะ แม่ค้าสูงวัย ออกมาไลฟ์ออกมาทักทายทุกคนนะคะ ช่วงนี้ก็ลมเยอะมาก อันนี้ที่พี่นุชอยู่จังหวัดชุมพรค่ะ อยู่ภาคใต้ ฝนไม่ตกเลยฝนไม่ตกเลยน้องพิมพ์เอ้ย <laughs> พูดใต้พูดใต้นะคะ ไม่ไม่ทราบว่าคุณน้องพิมพ์อยู่ที่ไหน นะคะ พี่นุชก็อยู่จังหวัดชุมพรอยู่ประตูภาคใต้นะคะ ก็ จริงๆแล้วช่วงนี้ฝนจะตก แต่นี่ไม่มีฝนเลยค่ะ ลมแรงมาก นี่เก็บร้านแล้วก็ออกมานั่งไลฟ์นั่งไลฟ์ ถือว่าการไลฟ์เป็นสิ่งที่ดีนะคะ ได้ทักทายทุกคนทักทายเพื่อนๆนะคะ ออกมา